พอดี ทางเทคโนโลยีเสียเล็กน้อยนะคะพอดีว่าอาจจะต้องมีชาร์ตให้ดูนิดนึงนะคะเพราะว่า ร่าง แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับที่เราเสนอไปเนี่ยนะคะใช้ชื่อว่าอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับนิรโทษกรรมนะคะ เราเสนอไปเมื่อวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2556 นะคะ ซึ่งแน่นอนเสนอก่อนร่างของคุณวรชัยเหมะนะคะ สำหรับร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ เราจะใช้ชื่อว่าว่าด้วยนิรโทษกรรมและขจัดความขัดแย้งนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์ปิยบุตรกล่าวไว้นะคะว่าการแก้ไขเพิ่มเติมในหมวดนี้เนี่ยสามารถทำได้เลยในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่จำเป็นต้องทำในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะประเด็นอย่างนี้นะคะ ขึ้นแล้วนะคะ พอดีต้องใช้นิดนึงนะคะเพราะว่าจะมีความซับซ้อนนิดนึง นะคะ อันนี้เป็นร่างแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะว่าด้วยนิรโทษกรรมและขจัดความขัดแย้งเราเสนอไว้ตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมนะคะ ประเด็นสำคัญเลยนะคะคือว่าร่างฉบับนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับบุคคลใดบ้างนะคะ บุคคลที่เราจะนิรโทษกรรมให้ตามกฎหมายฉบับนี้นะคะก็คือบุคคลที่เป็นผู้เข้าร่วมเดินขบวนและชุมนุมทางการเมืองอันเนื่องมาจากการแย่งชิงอำนาจรัฐนะคะก็คือการรัฐประหาร 19 กันยานะคะแล้วก็บุคคลผู้กระทำความผิดโดยมีมูลเหตุจูงใจที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองหรือที่เขาใช้กันว่ามีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองนั่นเองนะคะอันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ บุคคลใดบ้างที่ไม่เกี่ยว คือไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากร่างข้อเสนอที่เราเสนอนะคะก็คือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ถูกแย่งชิงอำนาจนะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการแย่งชิงอำนาจนั่นก็คือกรณีที่พูดกันตรงๆนะคะก็คือกรณีของคุณทักษิณชินวัตรนะคะที่เราบอกว่า ถ้าเกิดว่าจะลบล้างผลพวงคำพิพากษาอะไรเนี่ยนะคะก็จะไปใช้อีกข้อเสนอหนึ่งเพราะฉะนั้นนิรโทษกรรมไม่เกี่ยวกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอันนี้เคลียร์นะคะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้จึงไม่ได้เกี่ยวข้องกันคณะนิติราษฎร์นะคะ ตอนที่เราเสนอเนี่ยเรามีความชัดเจนอย่างนี้เลยนะคะว่าหลักการของเราเนี่ยเราไม่เห็นด้วยอย่างสิ้นเชิงนะคะต่อแนวทางการปรองดองหรือสมานฉันท์โดยวิธีการนิรโทษกรรมให้ทุกฝ่ายโดยไม่เลือกหน้า นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการนิรโทษกรรมแบบนั้นเนี่ยนะคะจะทำให้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าใครเป็นคนสั่งกระทำต่อประชาชนเนี่ยมันไม่ได้รับการพิสูจน์ นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนิรโทษกรรมให้กับเจ้าพนักงานของรัฐทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะแบบนี้เนี่ยเราถือว่าเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะเราไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมแบบนี้จึงนำมาซึ่ง การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ระยะเวลาที่เราเสนอเอาไว้ก็คือการกระทำใดๆที่เกี่ยวพันกับการเมืองการชุมนุมการประท้วงภายหลังวันที่ 19 กันยา 2549 เป็นต้นไป จนถึงวันไหนจนถึงวันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2554 ถามว่าทำไมถึงเป็นวันที่ 9 พฤษภาคม 2554 ก็เพราะว่าเป็นวันที่นะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะตัดสินใจยุบสภาซึ่งเราเห็นว่าณเวลานั้นเนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยก็เริ่มคลี่คลายนะคะถึงเวลาแล้วที่จะต้อง มาจุดเริ่มการปรองดองกันเพราะฉะนั้นเราก็จึงใช้ หลักการตรงที่ 19 กันยาถึงวันที่ 9 พฤษภาอันนี้เป็นระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ชัดเจนเราไม่ไปนะคะถึง 2547 เราไม่ไปนะคะเราไม่ย้อนไปถึง 2548 นะคะเราต้องชัดเจนตรงนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของระยะเวลาคราวนี้มาดูนะคะว่า ข้อเสนอของนิติราษฎร์นั้นนะคะพยายามที่จะแยกกลุ่มบุคคลออกจากกันให้ชัดเจนว่าคุณจะให้ใคร นะคะ มีหลักการสำคัญดังนี้ค่ะ ประการที่หนึ่งนะคะที่เรายืนยันมาตลอดต้องไม่มีการนิรโทษกรรมให้แก่บรรดาเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์การชุมนุมนะคะตลอดจนการสลายการชุมนุมตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน 2549 เป็นต้นมา การกระทำใดๆนะคะที่กระทำโดยบุคคล ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะหากเป็นความผิดตามกฎหมาย ต้องถือว่ายังเป็นความผิดตามกฎหมายอยู่และจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นจะไม่มีเงื่อนไขพิเศษใดๆที่จะมานิรโทษกรรมให้เขาคำถามก็คือว่าทำไมล่ะ ขัดต่อหลักความเสมอภาคหรือไม่ประเด็นนี้เนี่ยท่านอาจารย์วรเจตน์พูดไปแล้วนะคะว่าเป็นเรื่องที่มีสาระสำคัญแตกต่างกัน ประชาชนเป็นผู้กระทำในขณะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเป็นผู้ถืออำนาจรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยสาระสำคัญของกลุ่มสองกลุ่มนี้จึงแตกต่างกันเพราะฉะนั้นหากเราไม่นิรโทษกรรมให้เจ้าพนักงานของรัฐจึงไม่ใช่เรื่องที่ขัดต่อหลักความเสมอภาคนะคะ นอกจากนี้หากเรานิรโทษกรรมให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐจะเกิดข้อเสียอะไรบ้างนะคะประเด็นแรกเลยก็คือว่ามันจะเป็นการตอกย้ำบรรทัดฐานที่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทำอะไรกับประชาชนแล้วในวันข้างหน้าอาจจะไม่ต้องรับผิดก็ได้ ถูกไหมคะในที่นี้เนี่ย เราหมายรวมนะคะทั้งกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเป็นในระดับของผู้ปฏิบัติการและผู้สั่งการนะคะเราไม่ต้องการที่จะตอกย้ำตรงนี้นะคะเราจึงบอกว่าไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะนิรโทษกรรมให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐนอกจากนั้นนะคะโดยระบบกฎหมายปกตินะคะพูดถึงระบบกฎหมายปกตินะคะเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยยังมีกฎหมายที่จะยกเว้นโทษให้เขาได้ พูดกันตรงๆนะคะก็คืออย่างเช่นประมวลกฎหมายอาญามาตรา 70 นะคะจริงๆเตรียมมาด้วยนะคะประมวลกฎหมายอาญามาตรา 70 บอกว่าเจ้าพนักงานหรือบุคคลใดก็ตามนะคะปฏิบัติตามคำสั่ง ของผู้บังคับบัญชาโดยเชื่อโดยสุจริตว่าคำสั่งนั้นเนี่ยเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ถ้าเขาทำไปแล้วเกิดความเสียหายขึ้นแบบนี้เขาจะได้รับการยกเว้นโทษ นะคะอันนี้มันจะเป็นกฎหมายที่อยู่ในประมวลกฎหมายอาญาแต่แน่นอนเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องพิสูจน์ตัวเองค่ะว่าเขาเชื่อเช่นนั้นจริงหรือไม่ แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่าเราย่อมชัดเจนใช่ไหมคะว่าการสั่งฆ่าพลเมืองทำยังไงเสียก็ไม่ใช่คำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ถูกไหมคะ การสั่งฆ่าพลเมืองเมื่อไม่เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะคะ ก็เท่ากับว่าเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยก็จะไม่สามารถอ้างอิงตรงนี้เพื่อที่จะยกเว้นโทษกับตัวเองได้แน่นอนต้องเข้าไปพิสูจน์ในศาลนะคะ นอกจากนั้นนะคะ อาจจะมีกรณีที่เจ้าพนักงานนะคะอาจจะใช้ เป็นข้อต่อสู้ของตัวเองได้อีกซึ่งต่างจากพลเมืองโดยทั่วไปนะคะที่จะไม่มีก็คือมาตรา 17 ของพรก.ฉุกเฉินถ้าใครจำได้นะคะเขาก็จะบัญญัติไว้แบบนี้นะคะว่า พนักงานเจ้าหน้าที่และผู้มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชกำหนดนี้ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาทางวินัยเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ในการระงับหรือป้องกันการกระทำผิดกฎหมายหากการกระทำที่สุจริตไม่เลือกปฏิบัติและเกินสมควรแก่เหตุหรือไม่เกินกว่ากรณีจำเป็นนะคะแต่ไม่ตัดสิทธิผู้ได้รับความเสียหายที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากราชการตามกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นตรงนี้เคลียร์นะคะว่าโดยตัวของเจ้าพนักงานเนี่ยผู้ปฏิบัติการเนี่ยเขามีกฎหมายเนี่ยที่จะ support ที่จะทำให้เขาเนี่ยยกขึ้นอ้างเป็นข้อต่อสู้ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นโดยลักษณะธรรมชาติของการนิรโทษกรรมให้เนี่ยจึงไม่ได้มีความจำเป็นเลยสำหรับเจ้าหน้าที่ ตรงกันข้ามซะอีกหากเรานิรโทษกรรมให้เขามันก็จะกลายเป็นว่าเขาจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ไม่เป็นไรทำไปก็ได้เดี๋ยวก็มีกฎหมายมานิรโทษกรรมให้ฉันเองในอนาคต นะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้ไม่ควรจะปล่อยให้เกิดขึ้นนะคะ ประการที่2นะคะของหลักการว่าด้วยการนิรโทษกรรมที่เสนอไว้นะคะก็คือ ให้มีการนิรโทษกรรมทันทีนะคะให้กับประชาชน นิติราษฎร์แยกประชาชนออกเป็น4กลุ่มค่ะ แยกประชาชนออกเป็น4กลุ่มกลุ่มที่1นะคะ กลุ่มที่1คือบุคคลที่มีความผิดบุคคลโดยทั่วไปเลยนะคะประชาชนทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเข้าร่วมชุมนุมหรือไม่ก็ตามนะคะ บุคคลที่มีความผิดในฐานฝ่าฝืนข้อกำหนดประกาศหรือคำสั่งตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 หรือตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพ.ศ.
2551 ซึ่งได้ประกาศอันเนื่องมาจากการเดินขบวนและชุมนุมประท้วงนะคะภายหลังการรัฐประหาร 19 กันยา อย่างนี้เนี่ยคนกลุ่มนี้นะคะที่โดนข้อหาตามพรก.พรบ.นิรโทษกรรมให้ทันทีค่ะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ในชั้นไหนก็ตามจะต้องปล่อยทันทีไม่ว่าจะจำคุกอยู่นะคะอยู่ในชั้นศาลจะต้องยุติการดำเนินคดีจะต้องปล่อยทันทีอันนี้คือกลุ่มคนที่หนึ่งนะคะกลุ่มบุคคลกลุ่มที่หนึ่งที่เราให้ ชัดเจนนะคะกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือผู้ที่เข้าร่วมเดินขบวน และผู้ชุมนุมประท้วงทางการเมืองในเขตท้องที่ที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะหรือประกาศพรบความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีการกระทำความผิดอาญาค่ะ คือท่านนึกภาพออกนะคะกลุ่มแรกเนี่ยไม่ได้มีฐานความผิดอาญาเลยแต่จะเป็นเรื่องความผิดเกี่ยวกับพรกพรบเท่านั้นอันนั้นเรานิรโทษกรรมให้ทันที กลุ่มที่สองเนี่ยมีการเข้าไปร่วมชุมนุมแล้วอาจจะเกิดการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้น กลุ่มนี้เราบอกว่า นิรโทษกรรมให้อัตโนมัติเช่นกันแต่ว่าความผิดที่เขาถูกฟ้องเนี่ยจะต้องเป็นความผิดลหุโทษ ความผิดลหุโทษคืออะไรคือความผิดเล็กๆน้อยๆนะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน500บาททำนองอย่างนี้นะคะหรือมิเช่นนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นกรณีที่นะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปี ถ้ากลุ่มนี้นะคะกระทำการบางอย่างแล้วถูกนะคะทางการเนี่ยตั้งข้อหาเป็นความผิดทางอาญาเสริมเข้าไปแบบนี้เราบอกว่ากลุ่มนี้เป็นลหุโทษนิรโทษกรรมให้ทันทีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น2กลุ่มแรกนี้เรา ข้อเสนอของนิติราษฎร์ก็คือว่าจะเสนอให้นิรโทษกรรมได้ทันที นะคะโดยที่ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการอะไรก็จะเป็นไปตามมาตรา 291/1 นะคะกับมาตรา 291/2 นะคะกลุ่มที่3ค่ะ กลุ่มที่3นี่สำคัญนะคะ กลุ่มที่3เนี่ยเรามองว่า กรณีของผู้เข้าร่วมเดินขบวนและผู้ชุมนุมประท้วงทางการเมืองนะคะในเขตท้องที่ที่มีพื้นที่ ตามข้อ2เมื่อกี้นี้ก็คือมีการประกาศพระราชกำหนดมีการประกาศพระราชบัญญัตินะคะ แล้วมีการกระทำการใดที่1ไม่ใช่ผิดพรก2ไม่ใช่ผิดแค่ลหุโทษ แต่เป็นความผิดถึงขั้นไหนเป็นความผิดอาญาที่มีโทษสูงเช่นเผาทรัพย์นึกภาพออกนะคะทำร้ายร่างกายอะไรต่อมีอะไรกรณีแบบนี้กลุ่มนี้นิติราษฎร์เสนอว่าจะยังไม่ได้รับการนิรโทษกรรมโดยทันทีนะคะแต่จะได้รับนิรโทษกรรมก็ต่อเมื่อมีการพิสูจน์การพบว่าการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นนั้นเกิดไปโดยมีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง นะคะเคลียร์นะคะอันนี้กลุ่มที่3ยังไม่นิรโทษกรรมให้ทันทีแต่จะต้องมีการพิสูจน์ว่าการกระทำที่เกิดขึ้นนั้นมีเหตุจูงใจทางการเมืองถามว่าใครจะพิสูจน์นิราศเสนอว่าจะต้องมีคณะกรรมการวินิจฉัยซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พูดกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้คือกลุ่มที่3กลุ่มที่4ค่ะกลุ่มที่4เนี่ยเป็นคนที่ อาจจะร่วมชุมนุมหรือไม่ก็ตามหรืออาจจะไม่ได้ร่วมชุมนุมนะคะแต่ว่านะคะมีการกระทำความผิดเกิดขึ้น แล้วการกระทำความผิดนั้นถูกกล่าวหานะคะแต่มีข้อสงสัยว่ามีเหตุจูงใจทางการเมือง การกระทำในที่นี้อาจจะเป็นการแสดงความคิดเห็นก็ได้ ไม่ต้องลงมือกระทำนึกภาพออกนะคะหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าการพูดการแสดงออกที่เกี่ยวพันกับเรื่องทางการเมืองแบบนี้เนี่ยถ้าถูกกระทำถูกทางการเนี่ยนะคะตั้งข้อหาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในข่ายที่อาจจะได้รับการนิรโทษกรรม นะคะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะอยู่ในมาตรา 291/3 สองกลุ่มหลังเพราะฉะนั้นชัดเจนนะคะว่า2กลุ่มหลังเราไม่ได้นิรโทษกรรมไม่ทันทีแต่ต้องมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงก่อนว่าเขามีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือไม่นะคะอย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะการนิรโทษกรรมนี้จะต้องไม่ขัดนะคะหรือแย้งกับพันธกรณีนะคะที่ประเทศไทยเนี่ยได้ไปลงนามหรือว่าไปให้สัตยาบันเอาไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือกรณีของ บุคคล4กลุ่มที่เราแยกอย่างชัดเจนนะแน่นอนนะคะไม่รวมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่รวมเจ้าหน้าที่ของรัฐถามว่ารวมแกนนำไหม มีคนเคยตั้งข้อสังเกตหรือตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมไปให้แกนนำด้วยคำถามที่เราอยากจะถามกลับไปนะคะก็คือว่า แกนนำเนี่ยหมายถึงใคร นิยามได้ไหมคะ นิยามได้ไหมเป็นแค่คนที่เดินขึ้นไปบนเวทีได้หรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยทางนิติราษฎร์เองเนี่ยมองว่ามันค่อนข้างแยกอย่างชัดเจนเนี่ยยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์กับ ประชาชนนะคะที่มีส่วนเกี่ยวพันนะคะกับการชุมนุมทางการเมืองเราก็มองว่าเราจึงไม่ได้แยกตรงนี้เอาไว้นะคะแต่จะไปเน้นหนักที่มูลเหตุจูงใจทางการเมืองเป็นหลักนะคะอันนี้เป็นเรื่องของ กลุ่มทั้ง4กลุ่มนะคะที่เรากำหนดไว้อย่างชัดเจนนะคะ ประเด็นต่อมานะคะที่อยากจะเสนอให้เห็นนะคะก็คือว่ามีคนตั้งข้อสงสัยบ่อยครั้งนะคะว่า ท่านจะเห็นนะคะว่าคณะนิติราษฎร์เนี่ยเสนอเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ร่างพระราชบัญญัติคำถามก็คือว่าทำไมต้องเป็นร่างรัฐธรรมนูญแล้วมันยากหรือเปล่า ในการที่จะผลักดันสิ่งนี้ออกมานะคะเราก็ยืนยันนะคะว่า ในส่วนนี้นะคะมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องทำตัวนิรโทษกรรมนี้ให้เป็นร่างรัฐธรรมนูญ ประเด็นแรกนะคะที่เราจำเป็นที่ต้องทำเป็นรัฐธรรมนูญก็คือว่าการนิรโทษกรรมครั้งนี้นะคะมีความสลับซับซ้อนมากกว่าครั้งอื่นๆนะคะมีการชุมนุมหลายครั้งนะคะทั้งเสือเหลืองเสือแดงเสือหลากสีอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะแล้วก็มีการปล่อยทอดเวลาให้ยาวออกไปมีบางคนเนี่ยถูกดำเนินคดีในชั้นศาลแล้วมีบางคนถูกจำคุกแล้วแน่นอนมีบางคนยังอยู่ในชั้นเจ้าพนักงานรัฐมีบางคนยังอยู่ในชั้นอัยการเพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลายพอมีความหลากหลายปุ๊บนะคะการที่เราจะไปนิรโทษกรรมไปเลยโดยรวมเนี่ยโดยไม่มีการจำแนกแยกแยะให้ชัดเจนเนี่ยนะคะจึงน่าจะไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นการนิรโทษกรรมมีความซับซ้อนแบบนี้นะคะเราจึงเสนอว่าไม่น่าจะทำเป็นแค่เพียงพระราชบัญญัติเท่านั้น การทำเป็น กฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นนะคะจะมีประเด็นอย่างนี้ด้วยค่ะ ปกติแล้วนะคะ การเสนอเรื่องให้เป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะจะต้องใช้ ร่ายรายชื่อประชาชนนะคะจำนวน 10,000 คน นะคะจำนวน 10,000 คนแต่ในขณะที่ถ้าเป็นร่างพระราชบัญญัติเนี่ยจะต้องใช้ถึง 50,000 คน นะคะและการนำเสนอร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่รัฐสภาเนี่ยนะคะอาจจะถูกตีตกได้ด้วยเหตุที่ว่าอาจจะไม่เข้าหมวด3หรือหมวด5ที่ว่าด้วยเรื่องสิทธิของประชาชนเพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วเราจึงเสนอว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยจึงควรตั้งเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญอันนี้คือเหตุผลประการที่2เหตุผลประการที่3นะคะ การร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าดูให้ดีนะคะกระบวนการอาจจะเร็วกว่าการทำเป็นพระราชบัญญัติ การแก้ไขนะคะการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเพราะว่าอะไรเวลาเราแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะใช้วิธีการพิจารณาในสภาเป็นสภาเดียวไม่ต้องเป็นวาระ1 2 3อย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนแก้ไขพระราชบัญญัติหรือการตราพระราชบัญญัตินึกภาพออกนะคะในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจึงมองว่าถ้าทำเป็นร่างรัฐธรรมนูญถ้าเอาด้วยกับกรณีของนิติราษฎร์นะคะก็อาจจะทำให้กระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันย่นย่อลง อาจจะเร็วกว่าแต่แน่นอนมันอาจจะมีประเด็นปัญหานิดเดียวตรงที่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เสียงข้างมากเนี่ยพิเศษ ซึ่งอาจจะยากกว่าการตราพระราชบัญญัติเพียงแต่ว่ากระบวนการสั้นกว่าค่ะอันนี้คือประเด็นที่3ที่เรานำเสนอเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่4นะคะ สาเหตุหนึ่งที่เราจำเป็นต้องทำเป็นร่างรัฐธรรมนูญก็เพราะว่า นิติราษฎร์เสนอว่าต้องมีคณะกรรมการวินิจฉัยข้อขัดแย้ง ซึ่งคณะกรรมการลักษณะนี้นะคะจะเป็นผู้มาวินิจฉัยว่านะคะที่พูดไปแล้วนะคะเป็นผู้มาวินิจฉัยว่า บุคคลจะเข้าข่ายได้รับการนิรโทษกรรมหรือไม่นั้นเขามีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือไม่ คณะกรรมการกลุ่มนี้จึงมีอำนาจนะคะเสมือนหนึ่งเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ นะคะเขาใช้อำนาจที่เสมอนะคะกับองค์กรศาลเพราะว่าคำวินิจฉัยของเขาเนี่ยผูกพันศาลและองค์กรอื่นๆเพราะฉะนั้นถ้าเราออกเป็นพระราชบัญญัติ ลองนึกภาพดูนะคะถ้าเราออกเป็นพระราชบัญญัติแล้วมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่เราตั้งขึ้นมามีอำนาจเหนือกว่าหรือเท่าเทียมกับศาล สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระราชบัญญัติฉบับนั้นจะขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ เคลียร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะแบบนี้เราจึงจำเป็นต้องออกเป็นร่าง แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ถูกตีตกไป นะคะลักษณะแบบนี้ก็คือเหตุผลนะคะว่าเหตุใดเราจึงออกเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญสำหรับคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งที่เราเสนอไว้นะคะจะประกอบด้วยบุคคลดังต่อไปนี้นะคะก็คือ1นะคะเป็นบุคคลที่ได้รับเลือกจากคณะรัฐมนตรีมา1คน นะคะ2สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน2คนจากพรรคการเมืองที่มีผู้ดำรงตำแหน่งนะคะในคณะรัฐมนตรี1คนและไม่มีตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีอีก1คนคนที่3นะคะคือผู้พิพากษาหรืออดีตผู้พิพากษาในศาลยุติธรรมอีก1คนซึ่งจะเลือกโดยรัฐสภา คนที่4นะคะก็คือจะเป็นพนักงานอัยการหรือพนักงานหรืออดีตพนักงานอัยการอีก1คนที่จะต้องเลือกโดยรัฐสภาเพราะฉะนั้นกลุ่มหรือคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งจะประกอบด้วยคนทั้งสิ้นจำนวน5คนนะคะซึ่งเรามองว่ามีที่มาที่เชื่อมโยงกับประชาชน นะคะโดยสรุปนะคะ กรณีของข้อเสนอของนิติราษฎร์ก็คือ1เราทำเป็นรัฐธรรมนูญ สาเหตุว่าเราทำเป็นรัฐธรรมนูญเป็นเพราะอะไรก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะประเด็นที่2เราไม่นิรโทษกรรมให้กับเจ้าพนักงานรัฐอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นระดับปฏิบัติการหรือระดับผู้สั่งการนะคะประเด็นที่3ก็คือว่าเราจะต้องจำแนกแยกแยะประชาชนกลุ่มต่างๆให้ชัดเจนใครได้เลยใครต้องเข้าสู่กระบวนการลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้การนิรโทษกรรมเนี่ยมันไม่ย่ำอยู่กับที่มันไม่ได้ใช้หลักการเดิมๆที่ว่านิรโทษกรรมแบบเหมาเข่ง ซึ่งการนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งเนี่ยมันจะทำให้การพิสูจน์ความจริงเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นมันจะก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับผู้ที่ได้รับความสูญเสียและเขาต้องการรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเขาใครเป็นคนฆ่าลูกเขาใครเป็นคนสั่งฆ่าเขานะคะลักษณะแบบนี้ นะคะอันนี้ก็คือในส่วนของข้อเสนอของการนิรโทษกรรมนะคะที่เราเสนอไปแล้วนะคะแต่ว่าณวันนี้เนี่ยก็คงยังไม่ได้รับการนำไปปฏิบัติอะไรนะคะคราวนี้จะให้ท่านอาจารย์วรเจตน์พูดถึงข้อเสนอปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นเงื่อนไขที่เรากำลังเผชิญอยู่นะคะเรียนเชิญท่านอาจารย์วรเจตน์ค่ะ
ครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าความจริงเนี่ยวันนี้ที่เราจะสงสัยกันก็คือว่าแล้ว พอมันมีปัญหาแบบนี้เนี่ยมันควรจะเดินยังไงต่อไป